จะบอกว่าตัวจริงล่าสุดเจอเธอแบบไม่แต่งหน้าหน้าสด
เป็นไง
สวยมาก
อืม
เออ แต่ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าน้อยใจไหมเนี่ย ลูกสาวหน้าเหมือนพ่อเลย
เอ้าทำไมไปพูดอย่างนั้นเรา
เออ เธอก็บอกว่าไม่น้อยใจนะคะก็รีบชี้แจงกันซะหน่อยหลังเรื่องแรกก่อน หลังเธอเจอมิจฉาชีพแอบอ้างเอาชื่อบริษัทเนี่ยไปหลอกลวงเงินผู้อื่น จนทำให้มีผู้เสียหายจำนวนมากนะคะ ตกเป็นเหยื่อเบื้องต้นคุณแพทริเซียก็คือแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ำด้วยว่าตนแล้วก็บริษัทเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องที่เอ็มเล่าไปตอนต้นก็คือลูกสาววัย สี่ เดือนน้องเอลิเซียเนี่ยตอนนี้ก็คือจำม่ำสุดๆนะคะจนแม่แพทยังแอบบ่นว่าลูกสาวหน้าเหมือนพ่อด้วยหลายๆคนก็ทักนะคะ
น่ารัก อืม
แต่ก็ <laughs> นี่ดูสิเหมือนไหม
น่ารักใช่ เออ
น่ารักนะ
ก็มันเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นตำราใช่ไหมเขาบอกว่าลูกสาวส่วนมากก็จะหน้าเหมือนฝั่งคุณพ่ออะไรแบบนี้ส่วนลูกชายก็จะไปโทนคุณแม่นะฮะซึ่ง
อ่า อืม มันเคี้ยวมากเลย
น่ารักน่าชังมากนะ ดูดิ
ใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่าอ่าตอนนี้ก็แอบคิดนะว่าลูกสาวก็มีหน้าเหมือนตนบ้างแล้ว
อ่า
<laughs> ไม่รู้ว่าเข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะคะอ่ะลองฟังกันดูค่ะ
ไม่หรอกคือเราก็เห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่คลอดคือเหมือนคุณพ่อมากแล้วคือยิ่งโตก็อ่ะมีแววเริ่มหน้าหวานขึ้นนิดนึงก็เลยลงโซเชียลหน่อยให้ทุกคนเห็นอัปเดตว่าเออลูกก็หน้าหน้าหวานขึ้นแล้วนะเฮ้ยแต่มีคนบอกว่าตาเหมือตากับปากค่ะคุณพ่อ happy มาก happy บอกว่าแบบก็นี่แหละ happy แบบ plan นู่น plan นี่อนาคตลูกเยอะแยะเลย
อืมน่ารัก
ชอบลักยิ้มเธอนะ แบบชัดมากเลยเวลายิ้มทีนี่ก็คือแบบยุบลงไปเลยนะครับอ่ะ
เออ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย